ครับก็พบกับรายการ Youth Plus บอกกล่าวเรื่องราวเยาวชนนะครับ <coughs> จากที่ น้องหนุ่งหนิงได้มาแบ่งปัน เรื่องราวจากช่วงที่แล้วนะครับในช่วงนี้เราก็มาฟังกันต่อเลยครับ
ก็หลังจากที่เราฟังช่วยนะคะเราก็มาสรุปกันดีกว่านะคะใช่ไหมคะพี่หนุ่ย
ใช่ครับ
ก็เราก็มาสรุปกันว่า ก็คือว่าหนิงคิดว่า สิ่งพวกเนี้ยคือมันอยู่กับที่ตัวเรามากกว่า
ว่า
การที่เราอ่ะ คือถ้าเกิดเราไม่มีความคิดที่จะทำ เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ดังนั้นความคิดคือสิ่งที่สำคัญมาก ก่อนที่เราจะทำอะไรหนิงก็บอกได้แค่ว่าควรจะคิด แล้วก็ควรยับยั้ง
คิดในสิ่งที่ถูกต้องด้วย
ที่ถูกต้องด้วย
สิ่งที่ถูกต้องคืออะไร คือไม่ทำผลเสียให้กับเราตัวเราครอบครัวสังคมหรือว่าคนต่างๆ
เสียให้กับเราตัวเราแล้วก็ควร แล้วก็ผู้อื่น
อันนั้นคือสิ่งถูกต้อง
ใช่
คิดว่านะ
คิดในทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็หักห้ามใจตัวเองบางครั้ง อาจจะคิดแล้วแบบเหมือนว่าไม่ได้แต่เราต้องพยายามที่สุดหักห้ามใจตัวเองเพื่อว่าเราจะได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะคะ
ถ้าเป็นทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่าให้มีสติ
ใช่ค่ะ
ทำอะไรให้มีสติ พอเรามีสติเราก็จะ
ใช่ค่ะ
ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับน้องเต่ามีอะไรจะสรุปทิ้งท้ายไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีเลยครับผม
ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว เอาไว้ถ้ามีแล้ว เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกนะ
อาคือ
<laughs> ครับผม
ก็ประมาณนี้ก็ พี่ก็อยากจะฝากเนอะก็คล้ายๆกับน้องหนุ่งหนิงก็คือว่าเราทำ สิ่งต่างๆพระสันตะปาปาจารย์ตอนที่2อันนี้ถูกต้องแล้วมีพูด
อาถูก
ท่านเคยกล่าวไว้ว่าประมาณว่าเสรีภาพเพราะทุกคนมีเสรีภาพ เสรีภาพ ไม่ได้แปลว่าคุณทำอะไรก็ได้ แต่แปลว่า อะไรต่างหากที่คุณควรที่จะทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราพอเรา มาพูดว่าไม่ควรทำโน่นไม่ควรนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีคนพูดมาว่า อันนี้คือตัวฉันเรื่องของฉันอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าตัวฉันเรื่องของฉันคือคุณต้องไปอยู่บนดวงจันทร์ไม่ได้สิต้องไปอยู่สักดาวพฤหัสที่ไม่มีอะไรอยู่กับคุณเลยอ่ะคือมีคุณคนเดียวอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ มีคุณคนเดียวค่ะ
คุณอยู่ในโลกนี้ในสังคมเนี่ย มันจะเรื่องของคุณไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่า คุณทำแล้วก็ มีผลกระทบกับคนรอบข้างหมด
ค่ะ
คุณทำดีก็มีผลกระทบในเรื่องดีกับคนรอบข้างทำชั่วทำไม่ดีก็ เช่นกันนะครับก็ขอฝากน้องๆเยาวชน
ใช่เลยค่ะ
พี่เน้นมากเลยว่าขอให้เรามีสติบางทีเยาวชนเนี่ยวัยแบบ ผุนผันฮันแลนใช่ไหมพูดถูกไหม
ถูกค่ะ
เวลา เห็นน้องเต่าเล่าให้ฟังพอเดินผ่านกันหน่อยต่างสถาบันเอาแล้ว
อืมเอาแล้วจะตีกันแล้วครับ
จะตีกันแล้ว
เพื่อเกียรติของสถาบันตัวเองเนี่ยครับ
นี่คือไม่ได้รักสถาบันเลยนะการทำเงี้ยที่แบบตีเพื่อเกียรติสถาบันตัวเองนี่คือการทำลายสถาบันตัวเองเลยนะ
อืม ทำลาย
คิดใหม่ นะครับ
เหมือนเอาชื่อสถาบันแบบไป เสียเสื่อมเสียครับแล้วตีกัน
ใช่ แล้ว
ใครๆเขาพูดกันเงี้ยแล้วใครจะเอาลูกๆหลานๆไปเรียนที่นั่นเงี้ยครับ
ผลเสียก็คือนอกจากเราลาออกหรือเราจบจากสถาบันนั้นแต่ไอ้ชื่อเสีย
เสียง
ยังอยู่
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ที่เราทำเอาไว้ยังอยู่นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับก็
ค่ะ
ให้มีสติในการดำรงชีวิตหรือการทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ขอฝากพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ช่วยกันดูแล บุตรหลาน นะครับเตือนเขาเท่าที่เตือนเขาด้วยความรักละกันเตือนเขาด้วยความรัก
อ่า
รัก
แล้วเข้าใจในตัวเขาว่าเขาเป็นวัยนี้ในขณะเดียวกันเยาวชนก็ ต้องหยวนหยวนต้องเข้าใจผู้ใหญ่ด้วยนะนอกจากจะเข้าใจเอาใจแต่ตัวเองต้องเข้าใจผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
อืม
นะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
ครับ <coughs> หลังจากที่ฟังเรื่องราวของ น้องหนุ่งหนิงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มีสาระดีๆมาฝากนะครับ เขาบอกว่า เตือนสาวสวยอยากสวยด้วยเล็บปลอมนะครับ <coughs> เขาบอกเนี่ยเล็บปลอมเนี่ย พิษภัยเยอะ นะครับเขาบอกว่า สาวรักสวยรักงามนิยมต่อเล็บปลอมเพื่อความเด่นตรงปลายนิ้ว เพราะว่าผลการตรวจจากห้องแลบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพบว่า จากกาวที่ใช้ติดจำนวน 22 23 ตัวอย่าง พบสารเคมีอันตรายชนิดเอทิลทูไชยา โนอะคริเลต ถึง 21 ตัวอย่าง ซึ่งมีปริมาณถึงร้อยละ 0.2 ถึง 99 ในส่วนผสมเลยทีเดียว หากใช้แบบไม่ระมัดระวังโดยไม่มีเครื่องป้องกันอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อเยื่อบุตา ระบบทางเดินหายใจ และเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงได้ มีคำเตือนจาก นายแพทย์นิพนธ์ โพพัฒนชัย อดีต อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ว่าการต่อเล็บปลอมที่นิยมทำในประเทศไทยในขณะนี้มีอยู่ด้วยกัน2ชนิดคือ 1 เล็บปลอมที่ทำขึ้นจากสารเคมีไม่มีลวดลาย ต้องทำที่ร้านทำเล็บ โดยผู้ที่ผ่านการอบรมในการเขียนรูป ชนิดที่2คือเล็บปลอมที่ทำจากพลาสติกส่วนใหญ่จะมีลวดลายอยู่แล้วและราคาก็ไม่แพง สามารถซื้อติดได้จากร้านค้าทั่วไป และชนิดที่เป็นนิยมของสาวๆ เพราะว่าสามารถทำได้ด้วยตัวเองเพียงการนำเล็บปลอมมาติดกับเล็บจริง โดยใช้กาวเป็นตัวเชื่อมติด เขาบอกว่าการใช้กาวด้วยการติดเองแบบไม่ระวังหรือไม่มีเครื่องป้องกันเช่นถุงมือหรือผ้าปิดจมูกหมอชี้ว่าอาจเกิดอันตรายต่อผู้ใช้ได้เนื่องจาก กาวที่ใช้เชื่อมต่อ เป็นสารที่ใช้ยึดติดแบบแห้งเร็ว หรือที่รู้จักกันในชื่อ ซูเปอร์กลู เป็นส่วนประกอบหลักซึ่งอาจทำให้ผู้สัมผัสนี้เกิดอาการแพ้ได้โดยเฉพาะผู้ที่ไวต่อสารเคมีและไอระเหย และยังทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุตาและทางเดินหายใจ หากแพ้มากๆอาจมีอาการช็อกร่วมด้วย อย่างไรก็ตามสารเคมีที่มีคุณอนันต์ก็มีโทษมหันต์ ขึ้นอยู่กับว่าตัวผู้ใช้เองรู้เท่าทันวิธีการใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หากใช้ไม่ถูกวิธีสารเคมีและโรคร้ายจะพัดพาตามมาหลอกหลอนคุณอย่างคาดไม่ถึง ครับผม
โอเคนะคะ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนอะที่พี่เท้าเอามาฝาก
ครับ
แต่ว่าอันนี้สอนอะไรเราได้ครับ
ก็คือว่าให้เรารู้ ก็ต่อเล็บมันเป็นเรื่องความสวยความงามแต่ว่า
อืม
คือต่อแบบว่าส่วนใหญ่เราจะต่อเพื่อว่าโชว์หรือว่ามีกิจกรรมทางโรงเรียนอะไรมากกว่านะคะ
อืม
ก็คือต่อไม่ใช่ต่อพร่ำเพรื่อแต่ว่าต่ออย่างมีกิจลักษณะ
อืม
อืม
เพื่อว่าจะได้ไม่เกิดผลเสียกับเราค่ะ
โอเค น้องเต่ามีไหมครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีเหมือนเช่นเดิมนะคะ ไม่เป็นไร แต่พี่เบิ้ลจะให้ข้อสังเกตเราคือว่าการต่อเล็บเนี่ย
<laughs>
คือ ต่อเล็บปลอมเนี่ย ก็คือส่วนที่ไม่ใช่อวัยวะจริงของร่างกายถูกไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
จะว่าเป็นการต่อเล็บปลอมหรือว่าการทำหน้าทำจมูกทำอะไรก็ตามแต่
อ่า
ส่วนดีเขาก็มี แต่ก่อนที่เราจะทำเนี่ย พี่บอกแล้วให้เรามีสติ เมื่อเรามีสติปุ๊บเราคิดว่าผลดีผลไม่ดีอย่างไรนะครับ แต่ถ้าเป็นแนวของ คริสตศาสนาคริสต์ของเราคือ พวกเราทุกคนเป็นสิ่งสร้างของพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าได้สร้างทุกคนมา perfect อยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหม
ครับผม perfect ครับ
อันนั้น ก็คนที่จะรู้ว่า ก็ไม่ควรที่จะทำอะไร นะแต่ว่าถ้าโอเคถ้าทำก็ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
แต่ว่าให้รู้ว่าทุกคนเป็นสิ่งสร้างของพระเป็นเจ้า พระเจ้าสร้างให้เราไปอยู่แล้ว แต่เมื่อเราจะทำอะไร
ก็
เพราะทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ฉันจะทำนู่นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เมื่อจะทำอะไรก็ให้มีสติ เหมือนคุณพ่อสืบศักดิ์กล้วยไม้นะอยุธยาเคยบอกว่า เมื่อเรา จะทำอะไรเราต้องศึกษาให้รู้ถึงข้อดีข้อเสียคือให้อยู่เบื้องลึกของมัน เราจะใช้โทรศัพท์มือถือเราก็ไม่ใช่รู้แต่ว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีไว้โทรออกอย่างเดียวไม่ใช่
อืม
เราก็ต้องศึกษาเอ้ย
มี
มันมีคลื่นมีอะไรมี
มีฟังก์ชันอะไร
มีฟังก์ชันมี
ฟังก์ชันอะไร
ให้
แอปอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
เรา
ครับผม
ประโยชน์ของมันมีอะไรมั่งอย่างเงี้ยก็ไ
อ่า
ค่ะ
ม่ใช่ว่าไก่กาเอาแต่โทรศัพท์โอเค
อืม
อย่างนี้ก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีสติเราก็ต้องรับรู้ต้องหาข้อมูลของมันทุกอย่างที่เราทำนะครับประมาณนี้
อืม ครับผม
นะครับก็ช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนี้ก่อนวันก่อนพี่เจอคุณพ่อ ลืมชื่อ คุณพ่อที่อยู่วัดที่แต่ก่อนอยู่วัดทุ่งเขาหลวงชื่ออ๋อคุณพ่อวัชระโทษทีนะพ่อนะ
อืม
ก็คุณพ่อวัชระบอกว่าท่านได้ฟังรายการ Youth Plus ของเรานะครับทุกวันพฤหัสบดีนะ
อืม
ครับ
เวลา 1 ทุ่มจนถึงไม่ใช่ 1 ทุ่มเวลา
6 โมง
6 โมงเย็น
โมยน
ถึงเย็นถึงทุ่มนะคะ
ถึง 1 ทุ่ม ท่านก็บอกว่าโอเคเป็น รายการที่ โอเคใช้ได้เหมือนกันนะสไตล์ของเยาวชนท่านก็
ครับ
ส่งกำลังใจมาหาพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานคณะกรรมการคาทอลิกเพื่อเยาวชนสังคมณฑลราชบุรีของเราหรือว่าจะเป็นน้องๆเยาวชนนะครับว่าโอเคเราทำดีแล้วสู้ๆต่อไปโอเคประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อวัชระนะครับ
ค่ะ
ก็นอกนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อเสนอนะครับ ท่านก็ให้โอกาสพวกเรานะครับได้มาส่งเสียงเจ้าแจ้วแบ่งปันความรู้บ้างที่เป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างนะครับให้กับ
ค่ะ
สมาชิกของเราน้องๆเยาวชนหรือว่า
ของ อืม
ค่ะ
ท่านผู้ฟังนะครับที่เราฟังคลื่น Love East แห่งนี้นะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อปราโมทนะครับที่ท่านได้ คอยดูแลเราคอยตักเตือนเราในด้านต่างๆคือถ้า เราทำอะไรไม่ถูกเนี่ยคุณพ่อท่านก็จะคอยตักเตือนเรานะ
อืม
ให้เราได้พัฒนาตัวเองให้เป็น
ค่ะ
คนที่มีความสามารถสมบูรณ์แบบมากขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพระคุณเจ้าปัญญานะครับถึงท่านจะมีงานเยอะนะครับเวลาท่านเจอบรรดาเยาวชน
ครับผม
ไปประชุมกันที่บ้านพมก.นะครับที่ตึกสำนักพระคุณเจ้านะครับท่านก็จะ
ครับ
อืม
ถามไถ่ว่าเยาวชนมาทำอะไรกันบ้าง
ครับ
นะครับแล้วก็มีอะไรก็เล่าให้ท่านได้ฟังนะครับรวมถึง
อืม
คุณพ่ออีกหลายๆท่านเนอะว่าเป็นพ่อบูนะอาจจะมาทักทายกันใน Facebook ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พ่อโจปิติศักดิ์นะตอนนี้ท่านอยู่อิตาลีท่านก็ยังคุยกันได้ใน Facebook ก็
อืม
พี่เห็นนะน้องๆเยาวชนหลายคนเนี่ยได้โพสต์ ความในใจบางอย่าง ซึ่งเป็นไม่ค่อยดีอ่ะใน Facebook แล้วคุณพ่อโจท่านก็มาแบ่งปัน แง่คิดให้น้องๆนั้นได้คิดอีกแง่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
นี่คือความดีของ Social Network นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คุณพ่อตุลท่านก็อยู่ ต่างประเทศท่านก็ทักทายมาทาง Facebook เช่นกัน แล้วก็หลายๆท่านอ่ะคือเยอะมาก
ค่ะ
คืออย่างเนี้ย Social Network เนี่ยหรือจะเป็น Facebook หรือจะเป็นอินเทอร์เน็ตอะไรก็ตามเนี่ยเรา ใช้ได้เห็นไหมแต่เราเลือกใช้ว่าเราจะใช้มันในทางที่ดี หรือใช้ไปทางที่
หรือไม่ดี ไม่ดีครับผม
ไม่ดีก็ได้ใช่ไหมมันอยู่ที่เราเราจะไปโทษว่าพ่อแม่เลิกกันมีปัญหา ฉันเลยต้องทำในสิ่งที่ไม่ดีเพื่อนชวนไปทำไอ้นี่ ฉันเลยต้องไปทำเลยซวยด้วยเลย เวลาโดนตำรวจจับหรือว่าโดนแม่ด่าไม่เกี่ยวเลย เวลาทำใครเป็นคนทำ
เราเป็นคนทำ
เราทำ
ตัวเราเป็นคนทำเพราะฉะนั้นไม่ต้องโทษคนอื่นนะครับ ก็ขอฝากไว้ทำอะไรมีสติทำอะไรอย่าโทษเพื่อนตัวเราเท่านั้นเป็นคนทำโอเคนะครับสำหรับ
ครับ
ครับผม
อาทิตย์นี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอาทิตย์หน้า อย่าลืม เรากำลังเดิน ก้าวไป 40 วันของมหาพจน์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมไปวัดกันด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ทำกิจศรัทธานะครับ ให้อภัยต่อการมีความรักนะครับ
ค่ะ
นึกถึงพระเยซูเจ้าการทรมานของพระองค์นะครับ ว่าพระองค์รักเราขนาดไหน แล้วเราจะนำความรักนั้นไปสู่เพื่อนพี่น้องรอบข้างเราด้วย
ครับ
โอเคครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ต้อง
ครับ ขอลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
ครับ
บ